สวัสดีครับผมดีม สวัสดีครับผมถั่ว เอ้าถั่ววันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าวะ เรื่องของพี่กูเองเว้ย อ่ะว่ามาว่ามา พี่กูเล่าให้ฟังว่าสมัยมหาลัยอ่ะพี่กับเพื่อนอ่ะต้องเดินทางกลับหอตอนเรียนอยู่มหาลัยอ่ะไกลมากเลยต้องขับรถกลับกันเว้ย อือหือ ระหว่างกลับออกจากมหาลัยข้างทางมันก็จะเป็นป่าดูเปลี่ยวๆอ่ะ หืม ระหว่างขับออกมาพี่กูเขาก็บอกเพื่อนว่าได้ข่าวว่าสมัยก่อนแถวนี้มีการลักพาตัวนักศึกษาเว้ยไปฆ่าข่มขืนข้างป่าบ่อยมาก โอ้ย ชาวบ้านอ่ะก็เลยเอาศาลมาตั้งไว้ข้างทางเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมึงเห็นไหมเพราะว่ากลัววิญญาณที่ตายอยู่แถวเนี้ยจะมาหลอกหลอนแล้วเพื่อนพี่กูเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าแล้วมึงจะมาเล่าทำเหี้ยอะไรตอนนี้วะ เออนั่นดิ แต่พูดต่อเลยว่าถ้าโผล่มานะกูจะจับปั้มทำเมียให้หมดเลย เอ้าลบหลู่ซะงั้น เออพอขับกันต่อไปสักพักทั้งสองอ่ะก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยโผล่มาจากข้างป่ามาโบกรถ ฮะ ท่าทางอะสะบักสะบอมเหมือนเจออะไรมาเพื่อนพี่กูก็เลยบอกว่าเฮ้ยจอดจอดจอดช่วยคนก่อนแล้วก็นำขึ้นรถมาเว้ยแต่เพื่อนพี่กูก็พยายามถามว่าเอ้ยเจออะไรมาน้องถามเท่าไหร่ผู้หญิงก็ไม่ยอมพูดอะไรเว้ยพี่กูก็เลยตัดสินใจพาไปที่ห้องก่อนเพราะว่าอีกนิดนึงก็จะถึงละอยู่ไม่ไกลแล้วพอน้องผู้หญิงอาการดีขึ้นแล้วค่อยพาไปแจ้งความที่โรงพัก อืมดีดีดี แต่พอผู้หญิงเริ่มพูดได้นะก็คุยอะไรไม่รู้งุกงิงงุกงิงกับเพื่อนพี่กูจากนั้นนะก็พากันเข้าไปในห้องเพื่อนพี่กูเว้ย อ้าวเฮ้ย เออพี่กูก็เฮ้ยเลยวิ่งไปถามก่อนปิดประตูเพื่อนพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยน้องเขาทะเลาะกับแฟนมาเดี๋ยวกูปลอบใจเองพี่กูก็เลยเฮ้ยอะไรมึงวะลืมเพื่อนเลยนะมึง ซะงั้น พี่กูก็อิจฉาแหละแล้วก็แยกย้ายไปนอนพอตื่นเช้ามาพี่กูก็ไปเคาะประตูห้องเพื่อที่จะชวนไปมหาลัยแต่ก็ไม่มีใครอยู่ในห้องเว้ยก็เลยคิดว่าคงจะไปกับน้องคนเมื่อคืนนี้ละมั้ง อืม แต่พอตกเย็นเว้ยพี่กูก็สงสัยเพราะไปที่มหาลัยก็ไม่เจอโทรหาก็ไม่รับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าแปลกๆละ ในคืนนั้นนะพี่กูก็ฝันเว้ย หืม แกฝันว่าเพื่อนแกมาขอความช่วยเหลือ ช่วยอะไรวะ พี่กูก็กำลังจะถามกลับไปก็มีมือผู้หญิงเอื้อมมาจากข้างหลังเว้ยหน้าคล้ายกับผู้หญิงเมื่อคืนนั้นเลยกระชากเพื่อนพี่กูหายไปเลยเว้ยแล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาว่ากูจะเอามันไปอยู่ด้วย เฮ้ย และจากนั้นนะพี่กูก็สะดุ้งตื่นขึ้นมารีบขับรถไปที่ที่พี่กูเจอผู้หญิงคนนั้นน่ะ อ่ะ พอพี่กูถึงนะพี่กูก็เห็นคนมุงเต็มไปหมดเลยพร้อมกับรถกู้ภัยแถวนั้นเว้ยพี่กูก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆ
เป็นไงวะ
เพื่อนพี่กูอะนอนแก้ผ้าเป็นศพอยู่ตรงนั้นเว้ย
ชิบหาย
เออชิบหายลองถามชันสูตรดูนะเว้ยเขาบอกว่าตายมาหลายวันแล้วเกือบสองวันได้แล้วมั้ง แล้วก็อีกศพหนึ่งเป็นศพผู้หญิงเห็นว่าโดนข่มขืนตายมาเป็นอาทิตย์แล้ว